สวัสดีทุกๆคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนสวัสดีชาว TikTok ทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมมีสาระเทคนิคดีๆครับที่จะแบ่งปันกับทุกๆคนนะครับ ทุกคน วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับ ไปปั้มผู้ติดตามครับ เพิ่มผู้ติดตามกันนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมีเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ก็ซึ่งผมก็ใช้อยู่นะครับ และผมก็ถือว่ามันก็ใช้ได้นะครับ ก็ 2 วันก่อนนะครับ ผมมีผู้ติดตามนะครับ ประมาณอยู่ที่ 100 กว่าคนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ผู้ติดตามผมก็เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นหลายร้อยนะครับ ผมก็คิดว่ามันก็โอเคอยู่นะครับที่ผมใช้อยู่มันก็ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนไปทำกันเลยนะครับทุกคน แต่ก่อนหน้าที่เราจะไปทำนะครับ ให้เราไปกดตรงที่แก้ไขโปรไฟล์ก่อนนะครับ ทุกคน แล้วไปตรงที่ชื่อผู้ใช้นี่นะครับด้านล่างนี้นะครับ ทุกคนเพื่อนะครับเราจะคัดลอกไปนะครับ ไปวางในเว็บที่ผมจะแนะนำเรานะครับ เราก็กดไปครับคัดลอกมันนะครับ เลือกทั้งหมดโอเคนะครับ แล้วก็คัดลอกนะครับทุกคนโอเคครับ จากนั้นนะครับออกไปหน้าหลักหน้าจอของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ Google ครับ จากนั้นนะครับให้เราค้นหาคำว่า follwertool.com tiktok ไปเลยนะครับทุกคนโอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนมันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกนะครับเว็บแรกนะครับทุกคนโอเคครับ มันก็จะโผล่มาหน้าตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าปั้มผู้ติดตาม TikTok โอเคนะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาด้านล่างนี้ครับ เราเห็นตรงคำว่า username ไหมครับ เราก็กดวางตรงที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับโอเค แล้วก็กดตรงที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้ครับโอเค ให้มันรันก่อนนะครับมาถึงตรงนี้มันก็จะถามว่าเราจะให้เพิ่มผู้ติดตามเท่าไหร่ ตรงนี้ผมก็เอา 1,000 นะครับ ก็แนะนำว่าให้เราเอาน้อยๆก่อนนะครับ ที่เราอยากจะเพิ่มนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเอาความถี่ไม่เยอะนะครับ ระบบมันก็จะทำงานได้ดียิ่งกว่านะครับ การที่เราเลือกเยอะๆนะครับ ทุกคน มันก็จะรันไปครับว่า1,000โอเคนะครับ แต่มันจะยังไม่ทำแบบมันยังไม่รันใน TikTok จริงๆของเรานะครับ ก็แนะนำทุกคนไปทำกันนะครับ มันก็จะช่วยได้นะครับ ไม่ 100%แต่ว่าประมาณ 70%นะครับ ครับก็สำหรับเทคนิคความรู้ดีๆนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ 1 วันนะครับ ไปปั๊ม 1 ครั้งนะครับ เพื่อผู้ติดตามจะเพิ่มขึ้นนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามผมใน TikTok ใน YouTube ให้ผมด้วยนะครับใครอยากให้ผมสอนหรือว่าอยากปรึกษาอะไรนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็ช่วยติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ